ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ไมค์ครับกับน้องตีฟเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไอตีฟเนี่ย เออแล้ววันนี้เราจะมาเล่น map diversity นะทุกคนแล้วก็ วันนี้จะมาเล่น parkour ทุกคน โอเคเราไปลุยกันเลย เฮ้ย เร็วพี่เปิ้มไปเร็วไป
ไป ไหนด่านปลาเกลือปลาเกลือด่านไหน
ตามมาเลยเราจะปลอดภัย
อยากปลากลัวละ
อ่ะบ้างนะ
โอ๊ย
เฮ้ยอันนี้ไม่อะไร
ต่อยมวยเหรอ
<laughs> อันนั้นฝั่งอะนะเขียนว่าอะไร
เอ้ยมีรู้ เอ้ย
มันต่อยมวยเหรออ๋อ
อะไรวะ เอาปลากัวนะฮะ
จริงๆเดินธรรมดาก็ได้
เออเอาแบบนี้ นี่มันออฟปี้กระจอกง่อยๆ
<laughs> โคตรง่าย
easy game ง่ายสุดๆไปเลย ง่ายยัง
<laughs>
ง่ายยัง
อะอ๋อ
เอาใครขวางอะ ไปไปไปทีละคนไปขวางจังเลยพวกพวกพวกเบคอนมันชอบเดินขวางอะ
ผีหรือเปล่าผีหรือเปล่าเอาไปแล้วครับจังหวะนี้ยืบชุเออ
โอ้ยพวกเบคอนเลยอย่าขวางเลยแม่
เออ เราได้ของจริงแล้วปืบปืบ อ่ะเฮ้ยโอ้
ก็ก็ก็ผ่านแล้วไง
เอาถอยหลัง
เฮ้ยเบคอนยังไม่ผ่านนะใครวะ อ้าว ทำไมมันเลี้ยวยากจังวะ กูเกลียดมากเลยไอ้ด่านที่ต้องเลี้ยวเนี่ย
<laughs>
ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะมันมันก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ นี่ก็ก็ก็ผ่านแล้วนะพวกเบคอนยังไม่ผ่านกันเลยเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่อืม
ไอ้มันตีกันไม่ได้เอาตีได้เออ
อย่าตีกัน
แบบนี้ก็ดีดิ
อย่าตีกันเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทีละคนพี่ไปทีละคนมาเลยขอฟังเสียงก่อน
อะไร
เงียบๆนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปก่อนแล้วผมค่อยให้พี่ไป
โอเคโอเคเอาไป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 
เออนี่ไง โอ้ยจะกระโดดซ้อนเพื่อ
เฮ้ยต้องไปกันทีละ
ขอขอไปก่อนขอไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตาม
นี่ไอ้โบ๊ททำแบบนี้
โอ้โหเสียงมันไม่เนี่ยจะฟังมันเลย
อ่าไปฟังอ่ะ
จนกว่าจะชนะ
ฟังทำไมวะ
โอ้โห
เอ้า
เออไม่ต้องเอาไปฟังอะไม่ฟังมั่งอะไปไปเลยอะคืออะกติวะ โอ้ยบอสปิดพีวี
ไอ้โบ๊ท
ไอพี่มันมันมันตายนานนะพี่
ใครใครใครมันตกออกนอกโลกอะ ไอ้ด่านเบคอนเลย
โอ้ยว่าไงว่าไง
ไอ้ด่านมันต้องแบบไม่หยุดเลยเหรอ
มันเป็นเพลงอะ
แล้วแล้วจะฟังมันทำไม
ตึงตึง ตึงตึงตึง
ไอ้ด่านนี้มันไม่ถึงอะไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงกลางๆอะมันคืออะไรวะทำไมมันไปไม่ถึงสักที
อ๋อมันถึงมันถึงพี่มันถึง เมื่อกี้ยังไปได้อยู่เลย
เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยพี่ผ่านแล้วเซียน
เอ้า
parkour ของจริงเขาโหดกันเข้าใจไหมพวกเบคอน
ผม ผม เอ้า
อะไรอะมืดตื้อเลย เซียน parkour ไม่เคยรอใครอ้าว
อย่า checkpoint บ่อยมากดิมัน bug เฮ้ยอย่า checkpoint บ่อยพี่ปื้มมา checkpoint ตรงพี่ปื้มอะ
checkpoint อะไร เรียบร้อย easy ว่ะ อ่ะ
ต่อเลยเออ ต่อเรื่อยๆเลยยาวๆครับชิวๆ
นี่เป็นไง parkour ไม่เคยรอใคร ทำไมพวกเบคอนถึงช้ากันจัง
พี่ปื้มอยู่ด่านไหนอะ
โอ้ยตก ได้ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะมาได้ไงอ่ะ ไอ้ชื่อนี่มาได้ไงไอ้แฮกเออ
แฮกอะไรเออ เอ้า โอเคปุ๊บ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 เอะ อ๋อมีบันไดให้กระโดดมันนึงนะใช้มัน
นี่ไงก็ก็ผ่านแล้วนะก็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 ชิวๆ
เราด้วยพี่ปื้มอย่า
ไอ้น้ำเหรอด่านน้ำเหรอ
พี่ปื้มรอผมด้วย
โอ้ยเหี้ย ไอ้ด่านน้ำโคตรยากเลย อือหือ
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ อ๋อ ปึ๊บ เอาเฮ้ย
โอ้
ไม่น่าใจหรอกต้องใจเย็นด่านนี้โบ๊ทอยู่ไหนวะ
ไอเบคอนมันยังไม่ผ่านเลยเหรอ เออเป็นไง
เอ้ยผมตกอ่ะ
นี่เป็นการปากกลัวไม่เคยรอใคร
<laughs> เอ้าพี่ปื้ม
แค่นี้ก็ไม่ผ่านเลยเอ้าเฮ้ยที่ด่านโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะเกม ไอ้ชินี่ ชินี่
เอ้าเอ้าพี่ปื้ม ตกใจ
กระเด็นเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่ มันเป็นด่านที่หัวร้อนโคตร
เออขอเหอะ
เออ
เออ
มันค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะพี่ เกือบตกแล้วเกือบตกแล้วอย่าตกอย่าตก
เออ โอ้ยลุ้นยังวะ มันลุ้นขนาดนั้นเลย
คือถ้าตกคือจบ เอ้ย
ก็
เอาเฮ้ยโอ้ผมตก
ผ่านแล้วเย้
ให้เหรอรอผมด้วย
ไอ้ใครอะไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทมันแซงมาตอนไหนอะไอ้โบ๊ทมึงวักมาเหรอมึงโกงเหรอ
เปล่าพี่ไอ้โบ๊ทมันมาก่อนเราตั้งนานแล้วพี่
ใช่เหรอทำไมพี่ทำไมตอนแรกพี่เห็นมันยังอยู่หลังกูอยู่เลยวะ
มันผ่านเราตอนด่านน้ำอะพี่แปลงเราไปตอน
ใช่เหรอ
เออพี่รอผมด้วยดิพี่ปื้มพี่ปื้มรอผมด้วย
ก็ก็ก็มันก็ไม่เท่าไหร่อะ
โบ๊ทรอด้วยโบ๊ทรอด้วย
พี่พี่เตียนโบ๊ทตกไปแล้ว ไม่นะโบ๊ทเราจะไม่ตีกันใช่ไหม
ไม่นะพี่ปื้มพี่ปื้มต้องรอผมผมคือตัวสำคัญ
ใช่เหรอ สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอไอ้โบ๊ทไม่ตีไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทมันชอบตีพี่ตกอ่ะพี่จะผ่านอยู่แล้วตอนแรกอ่ะไอ้โบ๊ทก็ตี
<laughs> ใช่เหรอ
เออไอ้โบ๊ทมันเลวจริงๆ
โอ้โหไม่ไหวแล้วผมเปิด God Mode แล้วนะเอาเฮ้ย
เฮ้ยใครมันตีไอ้โบ๊ทโอ้โห
<laughs>
ไอ้เชี่ยนี่กูตีเหรอ
โบ๊ทอย่าตีโบ๊ทไม่เกียนไม่เกียน
เอออย่าเล่นเกมดิ
เนี่ยมันเสียเวลานะไม่นั้นเดี๋ยวคลิปไม่ แม่งโหลดนานดิ
ไอ้ทำไมมันไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว ไอ้
อันนี้เดินเฉยๆก็ได้นะโบ๊ทไม่ต้องกระโดดก็ได้นะ โอเคมันตก เออ อ๋ออันนี้ต้องกระโดดธรรมดาปุ๊บห้ามต้องใจเย็น ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ที่ ไม่ไหวแล้ว กูเกลียดหยาดน้ำแข็งที่สุดในจักรวาลล้านโลกเลย เอ้ยทำไมมันไม่ถึงอะฮัลโหล อาโร่อาโร่ทำไมมันไม่ถึงวะ
เฮ้ย มีแววอ่ะเอ้ยมีแววอ่ะอยู่แล้วไม่อยากจะกินพะโล้สิบสามแล้วเว้ย
มีแววที่จะตกใช่ไหม ใช่เหรอ
โอ้โฟแฟนโคตรเกลียดเลย โอ้ย ผมอยู่ยันโอ้ย ผมอยู่ด่านโฟแฟนพี่ปื้ม
ก็ก็ก็ ก็ก็ก็ถึงแล้วนะ กูรอแล้วนะ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้จบแล้ว โหด่านโฟแฟนยากโคตรเลย เออ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โคตรยาก
โอ้
ยังอยู่ด่านนั้นอีกเหรอ
เออดิโบ๊ทมันชอบตีพี่ตกอ่ะ
<laughs>
โบ๊ทลาก่อนก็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 ผ่านแล้วนะโบ๊ท easy game
บายบายพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดจะหัวร้อนมากกว่าเดโอ้อันนี้โคตรหัวร้อนจริง
มันติดอะไรวะเกมฮะติดขนาดนั้นเลย
เฮ้ยพี่เบิร์ดด่านรั้ว โอ้ยโคตรเกลียดด่านรั้วเลย โอ้
โบ๊ทกูกูเสิร์ฟพลังให้เอ้าไอ้โบ๊ทเลยเอามาโบ๊ทโบ๊ทจานนี้ตีกูนะ มันจะได้ผ่านกันง่ายๆไงเข้าใจไหม มันต้องตีบูทไงบูทไง มันติดหา
พี่ปื้มด่านรั้วโคตรยากพี่ปื้ม พี่ปื้มด่านรั้วยากมาก
บอสตี ไม่ต้องตีอะไรเชี่ย
<laughs>
โอ้ยแม่งกระโดดพลาดเลยกระโดดพลาดเลย
โอ้จบแล้ว
มันก็กระโดดแบบไม่หยุดเลยไง บอสมึงไปก่อนเลยไหม มึงทำอะไรอ่ะ เชี่ย
โอ้จบแล้ว มันยากจริง
ก็ก็ก็ไม่เท่าไหร่ ไอ้โบ๊ทมึงจะตีหาแม่งไอ้เชี่ยนี่โอ้เออมึงเออ
โอ้ยยากจริง โคตรเลย <laughs> จะตายจะตายอย่างนี้อีกนานไหม ตื้อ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 
โอ้จะผ่านสักที
โอ้เริ่มด่านเนี้ย
เข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจก็เชียร์แล้ว
สวัสดีพี่เปิ้ล โอ้ย
ไอ้เวรไอ้มือกูหงิกงอ
<laughs> เหมือนผมเลย
เออฮ่าเกม เกม นี่อ่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่อ่ะนี่เหรอ
เอาพี่เปิ้ลอย่าบังผม โอ้ย
ขึ้นไปดิวะเออ อ๋อรู้แล้วพี่รู้แล้ว
อยากโคตรเลย
ไม่น่าได้
มันติดอะไรวะเหมือนกระโดดไม่ติดอะ
วิ่งไปเลยไหมวิ่งมันไปเลยไหม
ได้เหรอกระโดดแบบรัวๆนะเออ
โอ้โหอันที่สองก็พลาดแล้วอ่ะกระโดดรัวๆมันไม่ลงมันติดอะไรอ่ะลงไปดิขึ้นไปดิ เออเหยียบปุ่มหลายรอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเข้าใจละ
เฮ้ยมาว่ะ
เข้าใจละ
อุ้ยแบบมันกดไม่ติดอะบางครั้งก็กดไม่ติดแล้วมันก็แพ้อะ
เออใช่ไหมใช่ไหมกดกระโดดสองครั้งไม่ติดเหมือนกันไม่ใช่กดเดินสองครั้งไม่ติดเหมือนกันใช่ไหม
เออมันกดไม่ติดอะมันเป็นอะไรไม่รู้ แบบบางครั้งมันก็ไม่ขยับเลยอะมันอยู่กับที่แล้วมันก็ตกไปเลยอะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันร้อนแล้ว
นี่ <laughs>
โม้อะไรล่ะ ไม่ได้โม้ ข้าวกินหมดข้าวอ่ะ เออกินกินแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
ตาย
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
แล้วมันก็ไปกระโดดอยู่จุดเดียวกัน
เอาวันนี้ใครผ่านสักคนคือรอดไปเลยเอาไหมด่านเนี้ย
เออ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 เอามาค่ะ แล้วคนที่ผ่านก็คือคือพี่ไง
ว้าวมันต้องคือผม
อย่างเองเนี่ยนะ
เฮ้ยเหยียบแถมมาได้
โอ้ยใครมันบังหน้าจออย่างเลยไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
โอ้ย ใครมันตีเนี่ยเอาไอ้เวนเอ้ยตีหาแม่งเนี่ยไอ้โบ๊ทหนีแล้ว แม่งตีจังเลย
เฮ้ยมีแววพี่เปิ้ลเฮ้ยมีแววพี่เปิ้ล
ไอ้โบ๊ทไอ้โบ๊ทมึงเล่นอะไรอ่ะ
พี่เปิ้ล
มึงเล่นมึงเล่นกับจุดเกิดทำไม
เอาเฮ้ยโอ้ กระโดดถอยหลัง
กระโดดถอยหลังกระโดดทำไมวะ
<laughs> ยากโคตร
ปวดแขนว่ะ
ช่างแม่งแล้วไม่ทีพีละผมว่าไม่ทีพีดีกว่าพี่ใครผ่านบางคนก็ปล่อยก็ก็รอดไปแต่ใครไม่ผ่านก็ปล่อยให้ทรมานไป <laughs>
เฮ้ยใครมันดันกูอะใครมันดันหลังกูอะโอ้จบแล้วขี้ดัน
อี พี นี้จะจบไหมบอกเลย
ไม่จบไง
อย่าอย่าอย่ามาใกล้ผม ขอร้องเฮ้ยมันกระโดดไม่ติดอ่ะมันด้วยที่กด spacebar นะ
เนี่ยใครมันต่อยเนี่ยเชี่ยมึงจะต่อยหาแม่มึงอ่ะอีเวน
<laughs> คิดว่าใครอะพี่โบ๊ทเนี่ยมีแค่คนเดียวที่ชอบไต่ โอเค ปุ๊บ เอ้ยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลดูผม เฮ้ย
ไม่อยากจะดู
เฮ้ยเปิ้ม
โอ้ย มันกดไม่ติดมันกดไม่ติดไว้บอก
โอ้ยโอ้ ตายคาที่เลยไม่เห็นว่าพี่ตายตรงปีแดงเลยเมื่อกี้เกือบผ่านนะพี่แค่บล็อกเดียวเองตาย
ออกนอกโลกเอาไอ้โบ๊ทตกออกนอกโลกเลยเหรอต้องไปตะลุยอวกาศแล้ว
<laughs>
มันลื่นอ่ะ
มันกระโดดไม่ติดอ่ะ
มันลื่นอ่ะ
มันกระโดดไม่ติดอ่ะคือตอนนี้มือลื่นมาก
มันลื่นอ่ะ
เอาไปปื้ม
อะไร เป็นอะไร
พี่ปื้มตีผมพี่ปื้มรู้ตัวไหม
ไอ้โบ๊ทมันตีพี่อยู่ข้างหน้าพี่จะตีได้ไงอะพี่อยู่หน้าสุดไม่ใช่เหรอ
ก็บ้าแล้ว
อ้าว
ที่หนึ่งมันต้องคือ
ไอ้โบ๊ทอยู่ข้างหลังคนเดียวแล้วก็ตีแล้วก็ตีอยู่คนเดียวอะ
<laughs> นี่ไอ้แก โอ้ย โอ้โห
ใครมันสร้างแบบนี้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย โอ้ยมันกระโดดไม่ติดอ่ะ ถอยไปเกะกะ
ไอ้เวน รู้ละรู้ละทำไง
<laughs>
เอ้ยอ่ะไม่ได้ ทำแบบนี้ไงวิ่งไปเลย
ได้เหรอ อุ้ย
โอ้
ทุกคนครับผมขอขอ อันนึงขออนุญาตตัดคลิปจนกว่า
โกงไหมโกงไหม
ไม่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 ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
เอาเอาเองเองไม่ใช่คนแบบขี้โกงเหรอ
ผมไม่โกงผมโปรเลยแหละ <laughs> หยอกหยอก
บอกมันลื่นไง
จะผ่านแล้ว ตอนตอนไปถึงไม้ปุ๊บให้รีบกดชิปเลยพี่ ตอนไปถึงไม้พี่ดูผมพี่ดู
แต่มันยังไม่ถึงอะดิ
โอ้โหมันจะมาจุด ไม่ไหวละ
เฮ้ยมึงขึ้นให้กูเร็วๆดิเกม
เฮ้ยเดี๋ยวพอจะรู้วิธีขึ้นแล้ว
กระโดดถอยหลังโชว์เลยไหม
ไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า
เนี่ยทำไมมันไม่มันไม่เดิน
อ๋อ <laughs> ไม่เพราะมันร้อนกันเอามันนี้ดีกว่าพี่รอให้เป็นคนผ่านก่อนแล้วค่อยไปพี่ดูผมใครถ้าตายแล้วดูดูก่อนพี่อย่าเพิ่งทำอะไร
มึงจะกระโดดลงไปทำไมอ่ะ
ผัดกันผัดกัน
กดปุ่มนี้ไหมสนใจไหมปุ่มเนี้ย
ไม่อย่าอย่าอย่า ทุกคนครับขอตัดคลิปช่วงนี้นะทุกคนกันคลิปมันนานคลิปมันนานมาตอนนี้สิบแปดนาทีทุกคนยังไม่ผ่านเลยขออนุญาตตัดช่วงนี้นะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่ปื้มลองด้วย
ไม่รอแล้วไงเทพแห่ง parkour ไม่เคยรอใครไง
เฮ้ย มาแล้ว โอ้โหเล่นมาโคตรเหนื่อย เออตาย
แบบแขนแขนหักไปแล้ว
เฮ้ยดันเกาะดันกองติดหัวเหรอ
เออมันติดหัวใช่ใช่ใช่ เออเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี้ย
เอ้า
น่าเห็นไหม
เอาเฮ้ยมันจะตีทำไม
ชี้ให้ดูเฉยๆแต่เองเองเองมาขวางเอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอ้ย
อะไรอะไรอะไรทำไมเองตกบ่อยยังวะพี่กำลังทุบบล็อกอยู่เองเองก็มาขวางอุ้ยพี่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยได้นะ เฮ้ยได้ เอาเอาชี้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  ก็ก็เอ้ยแต่กล่องมันมันไต่ได้เห็นขอบกล่องว่าตรงกลางกล่องมันสามารถไต่ได้สองครั้ง
เอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบไม่รอดแล้วโอ้ยโอ้โหตาย
กล่องมันสามารถกระโดดได้สองครั้งอะตรงกล่อง
ใช่เหรอ
นี่ไงใช่เองลองกดชิปข้างๆกล่องดิตรงกลางกล่องอะมันมันอยู่มันยืนได้นะ ไม่ต้องกดชิปก็ได้มันก็ยืนได้อยู่แล้ว
ยากโคตรเลย
เอ๊ะแต่มัน easy ยังไม่ด่านกล่องเนี่ย easy เป็นว่า
พี่ปื้มผ่านยัง
easy ยังเลย easy ยังเลยอ่ะ ไอ้ใครมันดันน่ะเอาดันทำไม กูเกลียดแบบนี้เฮ้ยจะผ่านแล้วนี่หว่าผ่านอีกสองสองด่านเองมั้ง easy ว่ะ
ใช่ใช่อีกสองด่าน โอ้ยตกโอ้จะผ่านอยู่เลย ที่สบายใจแบบนี้โอ้ติดหัวอีกอะ จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้
โอ้โห
แต่ละด่านโคตรยากเลยเกลียดแบบนี้ว่ะ
โคตรง่ายเลยโคตรง่ายเลยไม่มีความยากเลย
เปลี่ยนคำพูดไหม
ฮะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนตรงไหนไม่อยากเปลี่ยนไงพอดีโหดเกินนะนะ
โอ้ย
ใครมัน เฮ้ยอย่าขวางอะไรไหม กระโดดไป อ้าวทำไมตกไปเลยอ่ะกดชิปอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่ เออว่ะกล่องแม่งกดแบบ ใครเปิดกล่อง
ระหว่าง <laughs> โอ๊ย
ไอ้โบ๊ทโบ๊ทด่านด่านง่ายๆนะด่านกล้วย
<laughs> พี่ปื้มไม่น่าพูดเลยพี่ปื้ม
ๆฮะ
พี่ปื้มบอกไม่น่าพูดเลย
เอาเอาบล็อกสุดท้ายบล็อก
เอ้ย เอ้ยใครใคร
บล็อกบล็อกสุดท้าย อะไรวะ มันมันก็ไม่เท่าไหร่นะ คุย เย็ด แบบดีจริงๆ เอ้ยใครดันหัวใครใครใครเป็นกดหัวกูวะเมื่อกี้นะ
<laughs> ด่านนี้ก็พอๆกันเลย
แต่แต่พี่ว่าด่านไม้ยากกว่า
ผมว่าด่านนี้ยากกว่า
ด่านนี้เหรอด่านนี้ไม่เห็นจะยากเลยด่านไม้ยากกว่าเยอะ
<laughs> ด่านด่านไม้มันเออด่านไม้เออเออพอๆกันผมว่าด่านสุดท้ายยาก พี่คิดว่าไง
พี่ว่าด่านแรกยากกว่า
ด่านแรกโคตรง่ายอ่ะ <laughs> เอ้ย
มันไม่ถึงว่าถามจริงเหรอเก้ม
ผ่านแล ว
กี่ชั่วโมงแล้วน่ะ
ฮะ สี่ชั่วโมง
โอ้
เกิดมาก็ตายวัดวันนี้ก็ได้เหรอ
มันเสียเวลาตอนตายนี่แหละแม่งกว่ากว่าจะตายละ เปลี่ยนด่านไหม เปลี่ยนด่านไหม เอ้ยแต่มันก็ใกล้ชนะแล้วนี่หว่าอีกด่าน
ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วพี่คนแก้เปรียบเอ้ยเดี๋ยวมัน
หรือเปล่า
โอ้มันติดหัว
เออใช่ไอ้ตัวนั้นก็ติดเหมือนกัน
โอ้ย
โดนหลอกไง
เกือบผ่านแล้วอีกนิดเดียว ด่านสุดท้ายก็ไม่ได้ยากเลยด่านเมื่อกี้ยากกว่าอีกนะด่านกองอะ
พี่ว่าด่านสุดท้ายยากกว่า
<laughs>
มัน
เออมันตายนานอะ
ใช่ตายโคตรแบบโคตร
แล้วทำไมผมกด space bar มันไม่กระโดดวะ
ทำไมมันไม่ถึงวะโอ้โห แม่ง เฮ้ย ทำไมมันไม่ถึง
ตายแล้ว
โอ้
หาย ตรงนี้ถึงตรงนี้ละ
ไอ้ กดเอา โอ้ยเฮียเฮียไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โว ต เอ้ย
นิ้วก้อยกูระเบิดไปแล้วไง คน control บ่อยเกิน
ตอนนี้ผมรู้สึกแบบ ปวดมือจัด ว่าละ ขอแค่ผ่านด่านนี้ด่านเดียว
แล้วด่านอื่นนะ
ช่างแม่ง ขอแค่ได้
มันจะติดหัวไหมวะเนี่ยอย่าตีนะไอ้เหี้ย เอ
<laughs>
อด่านนี้บ้างบอส เออ
อะไรอะไรอ่ะพี่ อะ อ๋อเขาห้ามทีวีบูน โทษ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  โอ้โห ยากจัดจัดอ่ะเฮ้ยพี่มือชนะเหรอ ไฟไฟกล้องไฟกล้องไฟกล้องคนแก้ไฟกล้อง ยู ปากกัวนี่ไงปากกัวเย่ ยี เอา เย่ มากลัวฟินฟูดอันนี้ฟินฟูดปุ๊บปุ๊บ โอเค
เอาหลุดเด้อเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ตัวว่าหลุดแต่แต่ก็ผ่านแล้วเออไม่อยากจะโม้ เอาด้านไหนโปเต้
อืม นั่นน่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อใครให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอลาเพียงแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
ด่านที่บทนี้